มาทาขึ้นลำมันครับมื้อนี้ บ่ทันแล้วตะวานนี่เนาะ เด็กน้อยไปทางใดเนาะ ไปเฮ็ดงานก็อู้งานครับเด็กน้อยก็ดี เหลือบ่หลายแล้วครับลำมันนี่ เดี๋ยวนี้ส่งไประยองคือเก่านะครับ เป็นรถล่องครับ รถล่องรถปิกอัพใส่ได้เทื่อละหมื่นลำครับ ใส่ละเด็กน้อยไปทางไหนไปหลีเจียทางไหนเบิดบุ มันพากันไปทางใดเบิดล่ะ มันไปหลีทางไหนเนาะ เอาแตยาครับ เด็กหน่อยก็ดี ใส่ละใส่ละ ได้ยินแต่เสียงครับ พากันไปยังได้ละบาดนี่
สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งครับสี่ศูนย์
มันพากันเข่าทอแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย โอ้ยนี่มาเสียวัน